สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล สาม ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเจอกับคุณครูเหมยนะคะ ในชั่วโมงเรียนศิลปะ วันนี้นะคะครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาวาดภาพระบายสี เด็กๆอยากรู้ไหมว่าครูเหมยจะพาเด็กๆวาดอะไร เรามาดูที่ใบงานก่อนนะคะ ส่วนนี้จะเป็นใบงานนะคะที่คุณครูเหมยให้กับเด็กๆไปนะคะจะเราจะมาดูคำชี้แจงก่อนนะคะ เด็กๆคำชี้แจงก็คือให้เด็กๆนะคะวาดภาพสัตว์จากตัวเลขหนึ่งถึงเลขห้านะคะ ที่กำหนดให้พร้อมระบายสีให้สวยงามค่ะ เรามาดูบนกระดานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเลขหนึ่งถึงเลขห้าของคุณครูเหมยนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเลขหนึ่งถึงเลขห้าสามารถวาดเป็นสัตว์อะไรได้บ้าง เราจะมาวาดไปพร้อมๆกันนะคะ ทีละขั้นนะคะ ครูเหมยจะเริ่มจากเลขหนึ่งก่อนนะคะ เด็กๆถ้าพร้อมแล้วหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ เลขหนึ่งนะคะครูเหมยจะวาดเป็นสัตว์บกค่ะ ตัวนี้นะคะจะคอยาว และก็มีจุดนะคะ ใช่แล้วค่ะครูเหมยจะวาดยีราฟค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เด็กๆวาดตัวของยีราฟก่อนนะคะ ยีราฟมีขากี่ข้างคะ มีขาสี่ข้างนะคะ เด็กๆวาดให้ครบนะ ขาที่หนึ่ง ขาที่สอง ขาที่สาม ขาที่สี่นะคะ และก็วาดตัวลงมา ทีนี้นะคะ เป็นยีราฟหรือยังคะ เราจะมาตกแต่งให้เป็นยีราฟมากขึ้นนะคะ เด็กๆ คุณเหมยใส่ตกแต่งหน่อยใส่ลวดลายให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็เติมดวงตา เป็นยังไงคะ เป็นยีราฟหรือยัง และนี่ค่ะ เลขหนึ่งสามารถวาดเป็นยีราฟได้ค่ะ เรามาดูเลขสองนะคะ ส่วนเลขสองนะคะ คุณเหมยจะให้เป็นสัตว์เลื้อยคลานค่ะ เด็กๆว่าจะเป็นอะไรดี เราจะวาดเป็นตัวอะไรดีคะ เลขสอง สัตว์เลื้อยคลานนะคะ จะมีลิ้นสองแฉกนะคะ ชอบเลื้อย อยู่ที่พื้นแล้วก็กินสัตว์เป็นอาหาร ใช่แล้วค่ะ เหมือนจะวาดงูนะคะ เราจะเริ่มจากส่วนหัวของงูก่อนเลยนะคะ เด็กๆ นี่จะเป็นหัวนะคะ ต่อมาเป็นลำตัวค่ะ เราจะใส่ลำตัวและก็หางให้เขาค่ะ เราจะมาตกแต่งให้เป็นงูมากขึ้นนะคะ โดยใส่ดวงตาให้กับเขานะคะ และก็ใส่ลิ้นค่ะ ลิ้นเป็นแฉกนะงู และนี่ค่ะเลขสองก็สามารถวาดเป็นงูได้ค่ะ เรามาดูเลขสามกันนะคะ ส่วนเลขสามนะคะคุณหมูจะให้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเลขสามจะสามารถวาดเป็นอะไรได้บ้าง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดนี้นะคะ จะมีกระดองแข็ง มีขาสี่ขา เดินช้า ใช่แล้วค่ะ หมูจะพาเด็กวาดเต่านะคะ เริ่มจากการ วาดหัวของเต่านะคะ นี่คือส่วนหัวของเต่านะคะ ใส่ ตาให้เขาหน่อยนะคะ ใส่ปาก แล้วก็จมูกค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำขาค่ะ เต่ามีกี่ขาคะเด็กๆ สี่ขานะคะ ขาแรกนะคะเด็กๆ จะเป็นขาแรกของเต่านะคะ และขาที่สองค่ะ ทีนี้นะคะเราจะทำส่วนที่สำคัญเลยก็คือกระดองค่ะ เราได้กระดองนะคะ เราก็จะมาวาดขาที่สาม และขาที่สี่ให้กับเต่าค่ะ เติมหางตกแต่งให้สวยงามนะคะ ให้มันเป็นเหมือนเต่ามากขึ้นนะคะ อ่า แล้วก็เป็นเต่าแล้วค่ะ ค่ะ และ ตัวเลขตัวต่อมานะคะ จะเป็นเลขสี่ค่ะ ตัวนี้นะคะคุณเหมือนจะวาดให้เป็นสัตว์น้ำค่ะ เป็นสัตว์น้ำนะคะ ที่เราเลี้ยงไว้เป็นสัตว์สวยงามนะคะ อยู่ในตู้ หรืออยู่ในน้ำก็ได้นะคะ อยู่ในทะเลก็ได้ ตัวนี้คุณเหมือนจะวาดเป็นปลาค่ะ เราเริ่มจากการทำตัวให้เขาก่อนนะคะ ถ้าได้ตัวแบบนี้แล้วเราจะมาตกแต่งค่ะ ส่วนหัวนะคะ เด็กๆใส่ ดวงตาให้เขาหน่อยนะคะ ใส่ปากนะคะ ตกแต่งให้เป็นปลานะคะ ค่ะ และนี่ก็คือปลาของเรานะคะ และตัวสุดท้ายค่ะเด็กๆ เลขห้าของเรานะคะ เหมยก็จะพาเด็กๆวาดสัตว์น้ำเหมือนกันค่ะ แต่สัตว์น้ำชนิดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ อาศัยในน้ำลึกนะคะ สัตว์ตัวนี้จะมีฟันที่แหลมคมมากนะคะ คุณเหมยจะพาเด็กๆวาดฉลามจากเลขห้าค่ะ เริ่มจากส่วนปากของเขาก่อนนะคะ เด็กๆดึง เส้นจุดตรงนี้ ตรงนี้นะคะให้ มาหากันนะคะ เราก็จะทำ ฟันของฉลามเลยค่ะ โดยใช้เส้นฟันปลานะคะ หรือเส้นหยักนะคะ ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะวาดส่วนตัวค่ะ และจะจะวาดหางนะคะ ตกแต่งให้ดูสมจริงให้ดูเหมือนฉลามมากขึ้นนะคะเด็กๆโดยการใส่ตาให้กับเขา และก็คีบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเหมือนฉลามไหมคะ ถ้าเด็กๆได้แบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ เหมยก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานนะคะที่คุณครูเหมยวาดเสร็จแล้วพร้อมระบายสีค่ะ มีทั้งตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวและตัวที่สี่ตัวที่ห้านะคะ ระบายสีให้สวยงามเด็กๆสามารถใช้สีที่เด็กๆชอบนะคะ ระบายลงไปที่ผลงานของเรานะคะ เด็กๆคนไหนนะคะ ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งภาพผลงานนะคะ เป็นภาพถ่ายหรือเป็นคลิปวิดีโอที่เด็กทำงานส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ที่ไลน์กลุ่มได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เหมยต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ